สวัสดีครับ ต่อรีเลย์สปอตไลท์นะครับ โดยใช้รีเลย์บอสแบบนี้ ต่อยังไงเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ ทั้งแบบ 2 หลอดและหลอดเดียวนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีครับ แหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์บวกลบครับ หลอดไฟ LED 1 หลอดหรือ 2 หลอดมีขั้วบวกขั้วลบแบบนี้ครับ สวิตช์สั่งงานครับ มีสาย 2 เส้น และรีเลย์บอส1ตัวมีสายไฟ 5 เส้นนะครับ ต่อตามวงจรนี้เลยครับ ไปทีละเส้นบวก 12 โวลต์เข้าสวิตช์ครับ บวก 12 โวลต์เข้าสวิตช์ขาไหนก็ได้ จากสวิตช์อีกขาหนึ่งนะครับ เข้าขา 85 ของรีเลย์ จากสวิตช์ครับ เข้าขา 85 85 ของเราสีขาว จากสวิตช์เข้า 85 เนี่ยนะครับ จากสายสวิตช์เข้า 85 ต่อไป 86 ของรีเลย์ต่อลงกาวหรือขั้วลบนะครับ 86 สายสีเหลือง ต่อลงกาวหรือขั้วลบแบตเตอรี่ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับ บวก 12 โวลต์จากแบตเตอรี่ดึงเข้าไปที่ 30 ครับ ของรีเลย์นะ 30 รีเลย์สายสีดำนะครับ เส้นนี้สำคัญนะ มันเป็นไฟจ่ายให้หลอดไฟโดยตรง ห้ามไปดึงจากจุดอื่นครับ ต้องดึงจากบวก 12 โวลต์แบตเตอรี่โดยตรงนะครับ โอเค จากนั้นครับ ขา 87 มี 87 แดงกับ 87 น้ำเงินนะครับ 87 จะมี 2 ขานะครับ เอา 87 ต่อเข้าที่บวกของหลอดไฟ 87 แดงกับ 87 น้ำเงิน เข้าบวกของหลอดไฟนะครับ สมมติจะต่อหลอดเดียวเราก็เอาสีแดงต่อหลอดเดียวก็ได้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นขั้วลบของหลอดไฟนะครับ 1 ดวงหรือ 2 ดวงก็ตาม ลบก็ต่อเข้าไปที่ลบแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหม ลบหลอดไฟจะเข้าขั้วลบนะครับ ผม on สวิตช์ปุ๊บ หลอดไฟจะติด 1 หลอดนะครับ เพราะอีกหลอดหนึ่งผมยังไม่ได้ต่อนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะต่ออีกหลอดให้ดูนะครับ หลอดเดียวก่อนครับ on เห็นไหม ติดหลอดเดียวนะครับ ถ้าผมต่ออีก 1 หลอด บวกอีกหลอดหนึ่งนะครับ เข้า 87 น้ำเงิน หลอดไฟก็จะติด 2 ดวงพร้อมกัน off on off on off ลักษณะนี้นะครับ สำหรับคนที่จะต่อ LED สปอตไลท์ตัดหมอก 1 หลอดหรือ 2 หลอด ไฟแค่สีเดียว ต่อตามวงจรนี้นะครับ